ครับสวัสดีครับพบกับผมเซียงลุยทุ่งอีกหนึ่งวันนะครับเนาะวันนี้ก็สวัสดีกันที่จังหวัดอุดรธานีนะครับอำเภอเพ็ญครับ บ้านอะไรครับเนาะ บ้านดงยางนะครับ ครับ ชุดนี้ก็มาเป็นชุดส่งพร้อมช่วยติดตั้งนะครับ ก็ วันนี้ใช้สเปคปั๊มของ รีเวนโต้นะครับแบรนด์โจไดนะครับ รีเวนโต้750 วัตต์4แผง เป็นชุดทรงแต่เราก็มานี่ครับช่วยหย่อนบาดาลช่วยวางโครงสร้าง นี่ครับทำโครงสร้างไว้ให้เสร็จเรียบร้อยคือ ซื้อโครงสร้างซื้อเหล็กกับท่อวางไว้ให้เรานะครับ ที่ถ้าทำไม่เป็น เราจัดการให้นะครับนะ นี่เป็นชุดทรงช่างเราก็ ไม่ทิ้งพี่น้องนะครับ คือช่วยให้ เห็นน้ำไปด้วยกัน test น้ำดู เราก็จะ test ชุด submerse ชุด แผงโซล่าเซลล์ของเรานะครับ จนกว่าจะพอใจเราจึงจะ กลับนะครับนะ เดี๋ยวตอนน้ำไหลผมจะให้ดูอีกทีหนึ่งครับ วันนี้ก็วันที่ เท่าไหร่แล้วครับ ลืม 16อ๋อหวยออกอีกแล้วครับโอ้โห <laughs> เซียงลุยทุ่งมาเมื่อไหร่หวยออกทุกทีครับ <laughs> วันที่ 16 เป็นวันพายุนะครับเนาะ ก็หลาย ๆ จังหวัด 16 ตุลาคมนะครับ 64ก็หลาย ๆ จังหวัดก็น้ำ เยอะแยะนะครับ ฝน วันนี้ก็พอมีโอกาสได้เห็นแสงบ้าง แต่ก็ยังเมฆบังเยอะแยะนะครับครับผมครับก็มา test น้ำนะครับ ชุด 750 วัตต์นะครับ 4 แผง 1 แรง ช่างรุ่งจัดไปครับนี่ครับ ประสิทธิภาพนะครับ ดูประสิทธิภาพของ ฟ้านะครับ
ตัวนี่พ่อคิดได้
ไม่มีแดดนะครับ
เหมือนกันอันนี้สวิตช์
มาตรฐานนะครับเนาะเป็น mono
ใส่เบรกเกอร์เพราะมัน
half cell นะครับ340 วัตต์ของ
เปิดตัวนี้มันก็ใช้งานได้เหมือนเดิม
ซันซีนะครับ วันนี้เลือกใช้ตัวซันซี
บางทีถ้าพ่อเปิดตัวเนี้ยแล้วไม่ได้ดูบางทีมีคนไปปิดตัวนี้ไว้พ่อต้องดูตัวนี้ด้วย
360นะครับเอ้ย340 340 วัตต์ mono half cell ครับผม
โอ้ยมันยากดอก มันแล้วแล้วอันนี้มันยกขึ้น
ก็มา test น้ำให้กับพี่น้องดูเวลา ช่วงเวลาที่ไม่มีแดดนะครับ แต่ถ้ามีแดดรับรองประสิทธิภาพเต็มแน่นอนครับ มักบ่แบบนี้
มาก
<laughs> บ่มีแดดก็ไหลเนาะ
จ้า
ครับผม เป็นเจ้าของบ่อนะครับ เดี๋ยวจะมาสัมภาษณ์พ่อกันอีกทีหนึ่ง ตอน เสร็จโครงสร้างนะครับเนาะ1 แรง 4 แผง แดดไม่มี ถือว่าโอเคครับได้น้ำแดดไม่มียังได้น้ำอยู่ ช่างรุ่งโซลาร์เซลล์จัดไป ผมก็จะมาสัมภาษณ์คุณพ่อนะครับเนาะ ครับพ่อสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับที่นี่ที่ไหน
ที่บ้านดงย่าง บ้านดงย่าง
ตำบล
ตำบลจอมศรีอำเภอเพ็ญครับ
อำเภอเพ็ญจังหวัด
อุดรครับ
อุดรธานีครับเป็นไดน้อเห็นชุดนี้ครับ
ว้าว
เห็นน้ำแบบนี้แล้วเป็นจังได
ดีใจครับ
โอ้มัก
ภูมิใจมากแล้ว
ถือใจนะครับตำนี้
ถูกใจแล้วครับ
โอ้ครับผมนี่ครับ ผมมาผมก็ได้นี่ในเบื้องอันนี้ครับ โอ้บังไฟครับผมสิไปจุดบังไฟพอดีขออนุญาตพูดอีสานด้วยครับเด้อช่างรุ่งมื้อนี้พูดอีสานเว้าได้แน่อยู่ครับครับผม นะเดี๋ยวขึ้นโครงสร้างเสร็จเดี๋ยวผมจะให้ดูอีกทีนึงสำหรับคุณพ่อก็ แกมีธุระเนาะก็
ครับครับ
ไม่เป็นไรขอบคุณมากครับพ่อครับ
ตอนนี้ธุระไปจุดไว้คนละ
ครับเพื่อนที่ไปจุดบังไฟนะครับเด้อผมโอ้ยกันว่างผมติดตามไปเบิ้งอยู่ครับ โอ้มักอยู่ ครับเป็นวิถีอีสานนะครับเนาะ แบบ ประเพณีอีสานบ้านเรา เขาจะมีพิธีกรรมตาม ประเพณีพื้นบ้านครับก็จุดบั้งไฟ นี่ครับ ไม่ต้องกลัวไม่แรงนะครับ สี่แผงหนึ่งแรงก็แรงได้ขออย่างเดียวขอให้มีน้ำให้ผมนะครับ ไม่ว่ารุ่นไหนผมจัดไปถ้ามีน้ำผมจับตัวแรงอย่างเดียวครับ แต่ถ้าน้ำน้อยก็จะคุยกับผมอีกทีนึงผมก็จะจัดไปตัวที่มันเหมาะสมกับบาดาลนะครับ สำหรับชุดนี้ก็โทรมาถามเอาครับ เดี๋ยวผมจะ อธิบายให้ฟังอย่าง เข้าใจนะครับเราต้องเข้าใจไปด้วยกัน ว่าน้ำขนาดไหนปั๊มชุดไหนราคาเท่าไหร่ เราโทรคุยกันจะดีที่สุดครับ เบอร์โทรช่างรุ่งก็ 061 160 2340 ช่างรุ่งโซล่าเซลล์ ครับผมก็ โทรมาสอบถามได้ครับ มีโครงการอนาคตอยากติดตั้งโทรสอบถามได้ช่างใจดีให้คำปรึกษาครับ เดี๋ยวขึ้นโครงสร้างเสร็จผมจะให้ดูอีกทีครับผมครับผมก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับ ชุดสี่แผงหนึ่งแรง
เอามันคือบ่ได้นี่ลูก
นี่ครับ แดดหมดพอดีครับนี่
ฮะ รถกัน
วันพายุเข้าแดดไม่มีนะครับ นี่ดูการทำงานของปั๊มชุด submerse ของเรานะครับ มาตรฐานนะครับ แดดไม่มี ฝนจะตกอีกด้วยครับนี่
ใส่จรัน
ครับผม ก็
ลูกคือบ่มาจอหูไว้นี่
หาก ท่านใด ชอบ
ยาย เอายายมีน็อตมาจับใส่
ก็ โทรมานะครับ สนใจก็โทรมาได้เลย 061 160 2340 ช่างรุ่งโซลาร์เซลล์ ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับเผื่อมีโปรโมชั่นเด็ดๆดีๆเดี๋ยวผมจะเอามาแนะนำครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้อีกหนึ่งชิ้นงานที่จังหวัดอุดร วันนี้ก็สวัสดีครับ